คุกเข่าขอแต่งงานกลางกรุงปารีส เบนซ์ ปุณยาพร แฟนไฮโซเซอร์ไพรส์โปรไฟล์ไม่ธรรมดา เจ้าของโรงแรมดังพัทยา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อนางเอกดังอย่างสาวเบนซ์ ปุณยาพร ถูกแฟนหนุ่มหนุ่มไฮโซคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว ณ ปารีส ฝรั่งเศส โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันเกิดปีนี้ 30 กรกฎาคม 2566 เป็นปีสำคัญของเบนซ์ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับพี่แก๊ปนะคะ เขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนสัญญาว่าจะทำอะไร ให้ก็จะเป็นคนตั้งใจทำ ให้เต็มที่ด้วยความเต็มใจทุกครั้ง ขอบคุณของขวัญปีนี้นะคะ เบนซ์ขอบคุณพี่แก๊ปทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณครอบครัวของพี่แก๊ปด้วย คุณแม่คุณพ่อพี่ก๊อฟมิ้นที่ต้อนรับและดูแลดีมากๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ ตอนที่เป็นแฟนกันจนถึงตอนนี้ เบนซ์ซาบซึ้งใจมากๆ ตอนที่เบนซ์ป่วยคุณแม่พี่แก๊ปดูแลดีมากๆ โทรหาคุณแม่แตนตลอด ไม่ต้องห่วงลูกสาวนะคะ แม่จะดูแลเองค่ะ คอยโทรหาแม่เราตลอด หนูขอบคุณแม่มากๆค่ะ และขอบคุณครอบครัวของตัวเองด้วย พ่อพรกับคุณแตนจะมีลูกชายเพิ่มแล้วนะ ซึ่งหวานใจของสาวเบนต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา หนุ่มคนนี้นามว่าแก๊ป วิทนาถวรรณกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารรอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ป โรงแรม 5 ดาวเก่าแก่ของพัทยา โดยเป็นทายาทรุ่นที่ 2 เข้ามาบริหารงานในเครือรอยัลคลิฟ และนอกจากจะเก่งเรื่องงานแล้ว เรื่องกีฬาก็เก่งไม่แพ้กัน เขาชื่นชอบการเล่นเทนนิส ฝีมือดีถึงขั้นได้ลงแข่ง และเคยได้ World Ranking อันดับที่ 135 ของโลกอีกด้วย